มาต่อ EP2 แล้ว เดี๋ยวพาไปทัวร์บ้าน หลังใหม่ เราสร้างมา ตรงนี้ถ้ามันเป็นหลังว่างๆเราก็จะเปิดให้เช่าทำป้ายให้เช่า แค่ถึงแล้วทุกคน ข้างหน้าเรานี่เอง นี่เป็นบ้านที่เรา สร้างขึ้นมาเอง ตอนแรกมันเป็นบ้านไม้ สีเนี้ยสีอะไรวะสีเนี้ยแต่เราเปลี่ยนแล้วไงทุกคน เราเปลี่ยนทำใหม่หมดเลย สร้างเองด้วย นี่เราทำตรงนี้เป็นสีดำแต่ก่อนเราเปิดตรงนี้เป็นบ่อปลา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหลังบ้าน ตรงนี้จะเป็นกำแพงที่ มันผุแล้วทาปูนใหม่ แต่มันสีไม่เสมอกัน กลายเป็นแบบนั้นแหละหลังนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นสถาบัน ตอนแรกไม่ชอบแต่ตอนนี้เป็นสถาบันละ มีคนบอกให้รีวิว วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวด้วยเลย รีวิวอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร หอ อนุสาวรีย์เหรอ อนุสาวรีย์ ผ้าไหมไทย แล้วก็ต้องขึ้นผ้าไหม อู้มันติดอันเนี้ย ทุบออกแล้วกัน นะครับซับซ้อนมาก เพราะว่ามันต่ำ แต่ละคนลำบากกันขึ้นมาก เนี่ยถ้าเราขึ้นมาสุดแล้ว เราก็จะเจอวิวริมถนน เหมือนว่าเรา เดินกลางถนน แต่เราจะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยเพราะว่ายาวลงมา เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นงานเกษตร งาน เขามีงานเนี่ยแต่ก่อน แต่ปัจจุบันน้อยที่จะมี